พายุรุนแรงมาก พายุลมหมุนกระโชกแรง ต้นไม้ทับรถ คนไข้คลานออกจากตึกทุลักทุเล คืนนี้แรงมาก 63 จังหวัดอุตุประกาศฉบับที่ 8 พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิดาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา 4-7 พฤษภาคม แจ้งเตือนพื้นที่ฝน พื้นที่สีแดงสีเหลือง ประกาศกรมอุตุฉบับที่ 8 ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน จะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟัง ในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับ ซึ่งในด้านของภาพข่าวแรก จากบริเวณพื้นที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับ ด้านรองศาสตราจารย์ดร.สุภาวินี สัตยาภรณ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์พร้อมด้วยผู้บริหาร ลงสำรวจพื้นที่ความเสียหายในพื้นที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์รวมถึงให้กำลังใจบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน ให้เคลียร์พื้นที่ จากเหตุพายุฤดูร้อนพัดถล่มทั่วทั้งจังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา 3 พฤษภาคม 2567 ซึ่งนะครับ ในด้านของเหตุการณ์ในครั้งนี้ มีหม้อแปลงไฟระเบิด 5 จุด สายไฟขาดพาดอาคารและถนน การไฟฟ้าตัดไฟทั้งเมือง หลังคาเปิดทุกหลัง เพดานฝ้าพังถล่มลงมา ต้นไม้หักทับรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ ต้นไม้หักโค่นทับอาคารเรียนหลายจุด ทับถนนทุกเส้น ขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวอุตรดิตถ์ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นอกจากนั้นแล้วนะครับ ภาพเหตุการณ์ต่อมาที่บริเวณพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์เช่นกันนะครับ เหตุพายุฤดูร้อนถล่มในรอบนี้ หนักสุดแรงสุดในรอบ 60 ปี ซึ่งภาพที่ท่านเห็นในขณะนี้ในด้านของลมกระโชกแรง ได้พังประตูหน้าต่าง จนแตกละเอียดทำให้เตียงคนไข้โยกสั่นคลอนโยกไปโยกมา และเคลื่อนที่ได้เอง และมีฟิวเจอร์บอร์ดปลิวกระจัดกระจาย พัดมาทางญาติของผู้ป่วยที่นั่งอยู่ ต้องรีบหลบทันทีนะครับ และมีเหตุไฟฟ้าดับ ซึ่งในด้านของญาติของคนไข้ ก็รีบขนย้ายคนไข้ออกไปในที่ที่ปลอดภัยอย่างทุลักทุเลนะครับ นอกจากนั้นแล้วบริเวณพื้นที่ห้างไฟเดย์อุตรดิตถ์ซึ่งพายุฤดูร้อนเข้านะครับ เรามองจากด้านในตัวอาคารสู่ด้านนอก เราจะเห็นในด้านของลมที่กระโชกแรงเข้ามาเป็นช่วงๆนะครับ ราวกับในละครกันเลยนะครับ ในด้านของลมที่พัดแรง รวมถึงฝนที่ตกหนัก ในบริเวณพื้นที่ห้างไฟเดย์นะครับ ซึ่งนะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ทั่วทั้งเมืองอุตรดิตถ์ได้รับความเสียหายอย่างหนักในรอบ 60 ปีเลยนะครับ ส่วนผู้ที่ขับรถอยู่ บริเวณถนนหนทาง ก็แทบจะไม่เชื่อในด้านของสายตาที่พบเห็น ในด้านของสังกะสีบ้านเรือนปลิวยกแผงออกไปทั้งแถบเลยนะครับ ดังที่ทุกท่านเห็นดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากเพจอุตรดิตถ์ 24 ชั่วโมง นอกจากนั้นแล้วนะครับในวันนี้ 4 พฤษภาคม 2567 ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ยังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ในด้านของพื้นที่เสี่ยงภัย พายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่ 4 พฤษภาคม 2567 พื้นที่เสี่ยงภัยสูง พื้นที่สีแดง จะเน้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางสีเหลือง บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด และศรีสะเกษ ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางสีเหลืองภาคเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วน 5-6 พฤษภาคม 2567 ภาคเหนือ พื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางสีเหลืองบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนพื้นที่ภาคกลาง พื้นที่สีเหลือง 5-6 พฤษภาคม 2567 บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 5-6 พฤษภาคม 2567 บริเวณพื้นที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี 5-6 พฤษภาคม ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จากนั้น 7 พฤษภาคม 2567 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ภาคตะวันออก บริเวณพื้นที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ พื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางสีเหลือง 7 พฤษภาคม บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคกลาง 7 พฤษภาคม บริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เนื่องจากล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 8 ในเรื่องของพายุฤดูร้อนประเทศไทยทางตอนบน ซึ่งจะมีผลกระทบ 4-7 พฤษภาคมนะคะ ในด้านของปัจจัยที่ทำให้เกิดพายุฤดูร้อน เนื่องจากในช่วงนี้ 4-5 พฤษภาคม จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดเข้ามาปะทะจากเมียนมา เคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนบนและอีสานทางตอนบน จึงทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในบางพื้นที่ จากนั้น 6-7 พฤษภาคม จะมีในด้านของแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้ ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลางและภาคเหนือตอนล่าง ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสม ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นในหลายพื้นที่ ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมโลหะสื่อนำไฟฟ้าทุกชนิด เกษตรกรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง ส่วนการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ 4-5 พฤษภาคม 2567 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากพะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย อุณหภูมิต่ำสุด 22-30 องศา และสูงสุด 40-42 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศา และสูงสุด 38-41 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี และสุพรรณบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศา และสูงสุด 38-42 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 27-30 องศา และสูงสุด 36-39 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 29-31 องศา และสูงสุด 36-40 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศร้อนโดยทั่วไป ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 35-41 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนโดยทั่วไป ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศา และสูงสุด 35-38 องศา จากลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ